ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะเนาะ ค่ะมื้อนี้เจภัทรมีแนวทางเนาะค่ะเนาะ แนวทางของฮานอยมาฝากเด้อค่ะมื้อนี้ เป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ให้เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ เลขสิออกตัวใดเจภัทรก็บ่รู้เด้อค่ะ ว่าเลขสิออกตัวใด แต่ว่าเจภัทรก็สูตรคิดสูตรคำนวณจากดวงดาวเนาะค่ะเนาะ ดัดแปลงดวงดาวจากทำนายดวงมาเป็นตัวเลขเนาะค่ะเนาะ มื้อวานนี้เนาะค่ะ เจภัทรก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เจภัทรนึกว่ามันจะเบิ้ลเนาะค่ะสำหรับฮานอยมื้อวาน แต่ว่าตัววิ่งตัวรูดสองกับห้านี่เข้าคักอีหลีเด้อค่ะ สองกับห้านี่เข้าอีหลี เข้าทั้งสามนอยเลยเนาะค่ะเนาะ ห้ากับสองนี่มาอย่างที่คาดคิด แต่ว่าเจภัทรนึกว่ามันจะเบิ้ล มันบ่มาเบิ้ลจักเบิ้ล แต่ว่าดาวนี่เรียงกันเป็นตาเบิ้ลเด้อค่ะ ดาวส่วนดาวเนาะค่ะเนาะ เป็นเรียงกันเป็นตาเบิ้ลหน้าเบิ้ลอีหลีเนาะค่ะเนาะ แล้วมื้อนี้เนาะค่ะ สำหรับแนวทางมื้อนี้ อ่า เจภัทรเว้าเรียงใบเรียงเบอร์เนาะค่ะ เจภัทรก็อยากลงอยากลงเด้ พากันหาไว้บักหลายเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็คือว่าล่ะ ก็ศึกษาเบิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะ ศึกษาพากันศึกษาเบิ่งอยู่เนาะค่ะ สำหรับสำหรับแนวทางฮานอยมื้อนี้เนาะค่ะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะ อันเมื่อวานนี้เจภัทรแบบ เจภัทรก็รูดเบิ้ลเด้อค่ะ เจภัทรรูดเบิ้ลอยู่สองน้อย แต่ว่าเจภัทรก็รูดรูดรูดห้านำเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้มันก็เลยได้ได้ได้ตัวรูดมา ได้ตัวรูดมาเนาะค่ะเนาะ ก็ปรากฏว่ามื้อนี้คือกันเด้อค่ะฮานอยมื้อนี้ เดี๋ยวเจภัทรจะเบิ่งก่อน เจภัทรกำลังคำนวณเลขไทยเบิ่งเลขไทยอยู่ ภูมิปาโลเป็นตนุลัคนาอยู่ที่ราศีมังกร เมื่อกี้มังกรมังกรมังกรเจ็ดบ่มา เพราะว่ามันองศามันศูนย์ศูนย์ที่เจภัทรเคยเว้าเนาะค่ะ อันนี้มาเว้าเรื่องเลขไทยก่อนนิดหนึ่งจังค่อยไปลาวไอ้ฮานอยเนาะค่ะเนาะ เจภัทรว่าอยู่เวลามันมาตรงศูนย์องศาที่ลัคนาเมื่อใดนี่ เจภัทรจะหลงตรงที่ว่าเฮาจะเอาเจ็ดหรือเอาตัวใดจังซี่เนาะค่ะ ก็ปรากฏว่าก็รู้แล้วล่ะบัดนี้ เพราะว่าบางครั้งมาเจ็ดเลยเด้อ บางครั้งมาเจ็ด แต่ว่าบัดนี้โจโลมันเป็นตนุ โจโลภูมิปาโลเป็นตนุแล้วมันมีสองสามสี่เด้อค่ะภูมิปาโลงวดนี้ เจภัทรย้านมันมาโตเก่าสองสามบ่ บ่สองสามก็สองสี่เนาะค่ะเนาะ สิมาเว้าความฝันให้ฟัง ว่าสิเว้ามื้อคืนนี้ขอโทษเด้อค่ะ มื้อคืนนี้เจ๊ภัทรไลฟ์สดขาย อ่า บูปีเสียเนาะค่ะ บูชาปีเสียนี่เนาะค่ะ ปูปีเสียดูดโชคนี่ เจ็บบูชาเข้ากลุ่มฟรีเนาะค่ะเนาะ เจ๊ภัทรปล่อยเลขในในกลุ่มเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เจ๊ภัทรขออภัยหลายๆ เพจเจ๊ภัทรแปดแปดแปดมื้อคืนนี้ เจ๊ภัทรบ่ได้ว่าแม่นแบตมันหลาย เจ๊ภัทรว่าสิเว้าเรื่องความฝันให้ฟังตอนท้าย ความฝันเจ๊ภัทรน่ะ ว่าสิเว้าให้ฟังตอนท้าย ว่าสิไล่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เจ๊ภัทรก็มีกระเป๋า เจ๊ภัทรก็ขายกระเป๋านำเนาะค่ะเนาะ ขายกระเป๋าแล้วก็เอ่อให้คนบูชาวัตถุมงคลนำ เจ๊ภัทรก็ไลฟ์ขายอยู่เมื่อคืนนี้ เจ๊ภัทรจะไลฟ์สดช่วงประมาณทุ่มกว่าๆเนาะค่ะเนาะ ทุ่มกว่าๆเจ๊ภัทรจะไลฟ์ขาย เจ๊ภัทรจะขายของนำ บัดนี้ แต่ว่าคนที่ซื้อของจากเจ๊ภัทรน่ะบ่ว่าจะเป็นกระเป๋าอิหยังก็ช่างเด้อค่ะ เจ๊ภัทรจะดึงเข้ากลุ่มหมดเลยบ่จำบ่บ่แม่นเฉพาะปีเสียเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจก็เข้าไปเบิ่งไปรับชมเนาะค่ะเนาะ ไปรับชมอยู่เพจเนาะค่ะ เพจ Facebook เจ๊ภัทรแปดแปดแปดเนาะค่ะ ก็จะไลฟ์ประมาณทุ่ม เกือบจะสองทุ่มนะคะ แต่ว่าบ่ทันได้ฮอดดอกประมาณทุ่มกว่า ทุ่มสี่สิบ ทุ่มสี่สิบประมาณนี้เนาะค่ะ โดยประมาณสี่สิบห้าสิบ ทุ่มสี่สิบห้าสิบนี่ล่ะเจ๊ภัทรไลฟ์สด เมื่อคืนนี้ว่าจะเว้าความฝันตอนท้ายเรื่องเลขรัฐบาลไทยเด้อค่ะ เจ๊ภัทรว่าจะเว้าความฝัน บัดนี้ต่อให้ต่อให้ว่าเราคำนวณเลขได้ก็จริงเดะ แต่ว่าเรื่องเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับนี่มันก็มันก็ปฏิเสธบ่ได้ว่าบ่เกี่ยวข้องกับโชคลาภ ปฏิเสธบ่ได้เลยค่ะ มันเกี่ยวข้องกัน ความฝันเรานี่ก็สำคัญ เจ๊ภัทรว่าจะเว้าความฝันต่อจากไลฟ์กระเป๋าแล้ว ปรากฏว่าแบตมันเบิดเด้อค่ะ ไปแบบบ่ได้ลามื้อคืนก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ ไปแบบบ่ได้สั่งได้ลาค่ะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งชมคลิปช่องเจภัทรพารวยแล้วก็ช่องบ่าวเส Channel อยากอุดหนุนนะคะเนาะ อยากอุดหนุนสนับสนุนเจภัทรก็เข้าไปเบิ่งทางเพจนะคะ เพจ Facebook เจภัทรแปดแปดแปดเนาะค่ะ พิมพ์เฮาพิมพ์เข้าไปว่าเจภัทรแปดแปดแปดมันก็จะขึ้นเนาะค่ะเนาะ เฮาก็กดติดตามไว้เนาะค่ะ เพราะว่าเจภัทรก็บ่ได้มีแต่กำไลบ่ได้มีแต่ประกำช้าง ก็จะมีเอ่อพวกกระเป๋าเนาะค่ะ กระเป๋าสวยๆ กระเป๋าแบบนี้เนาะค่ะ กระเป๋ากระเป๋าเป็นกระเป๋างานแฟชั่นจั่งซี้เนาะค่ะ เจภัทรก็บ่ได้ขายแพงเนาะค่ะเนาะ แบบนี้ สวยๆงามๆก็หลากหลายเนาะค่ะ อันนี้ก็เอามาให้กันเบิ่ง ใบนี้ก็นี่สวยๆใบนี้เนาะค่ะเนาะก็บ่ได้แพง กะถ้าถ้าผู้ใดบูบ่ว่าจะเป็นสั่งซื้อกระเป๋าเนาะค่ะเนาะหรือว่าจะบูชาสร้อยนี่เข้ากลุ่มฟรีเบิดเนาะค่ะอันนี้เฮาก็เจ๊ภัทรก็มาบอกอ่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะข่าวสารก็สนับสนุนก็เข้าไปเบิ่งทางเพจเนาะค่ะเนาะเจภัทรแปดแปดแปดเนาะค่ะมื้อคืนกำลังสิเว้าความฝันนี่ล่ะมื้อนี้ล่ะสิเว้ามื้อนี้ล่ะสิเว้าตอนนี้ล่ะกำลังสิเว้าความฝันให้ฟังบังเอิญก็เลยอันนี้ก่อนเจ๊ภัทรเสี่ยงเลขสองสามกับศูนย์เจ็ดงวดนี้เด้อค่ะเลขตัวเก่าล่ะเพราะว่าเจ๊ภัทรเบิ่งดาวแล้วหรือว่าดวงดาวนี่มันมักจะมาก่อนที่จริงเจ๊ภัทรเขียนไว้สองสามกับสองสี่งวดนี้เด้อค่ะเจ๊ภัทรจะเฮ็ดไว้ในสมุดเจ๊ภัทรจะเขียนไว้ว่านี่เจ๊ภัทรจะเขียนไปสิงวดวันที่อาจจะบ่เห็นเนาะค่ะเนาะเจ๊ภัทรจะเฮ็ดไว้จังซี่ในหนังสือเจ๊ภัทรจะเขียนไว้งวดนั้นงวดนี้เลขจะมาตัวใดจังซี่เนาะค่ะคำนวณไว้แล้วแต่ว่าเวลาเอามาบอกคนจังซี่ก็จะก็จะมาเบิ่งอีกรอบนี่เจ๊ภัทรจะเฮ็ดไว้จังซี่ก็คือจังงวดอันที่มันออกสี่หนึ่งเจ็ดน่ะเจ๊ภัทรคำนวณได้เลขสามตัวเลยก็คือสี่ไอ้เจ็ดหนึ่งสี่เจ๊ภัทรก็มาจับสลับกันสามตัวปรากฏว่ามันมาก่อนเจ๊ภัทรเฮ็ดไว้ก็คืองวดคืองวดสองสามหั่นล่ะเจ๊ภัทรเขียนไว้สองสามสามสองสองสี่สี่สองงวดวันที่สิบหกกันยาพะนะองศาดาวมันโลหินีตรงกันที่สองสามสามสองมันมาก่อนอีกแล้วพี่น้องดวงดาวนี่อีหลีนะดวงดาวนี่ถ้าบางครั้งนี่มาตรงก็ตรงเด้อค่ะแต่บางครั้งนี่มาก่อนหรือว่ามาหลังคืองวดหนึ่งสี่น่ะมาหลังงวดหนึ่งสี่เจ๊ภัทรฟันไปที่หนึ่งสี่แบบว่าคันออกหนึ่งสี่เจ๊ภัทรได้เป็นล้านเจ๊ภัทรก็ซื้องวดที่งวดที่เจ๊ภัทรซื้อเป็นล้านน่ะมันบ่ออกแต่ว่ามันมาออกงวดต่อมาหนึ่งสี่ล่างตรงๆเลยล่ะค่ะบ่ได้กลับเจ๊ภัทรก็ซื้อหนึ่งสี่เลยคือกันแต่ว่ามันมาออกงวดต่อมาแต่ว่าเจ๊ภัทรก็ได้อยู่แต่ว่าก็ได้บ่หลายคือจังถ้าว่ามันออกตรงงวดเนาะค่ะนี่ล่ะดวงดาวมันเป็นแบบนี้มันบ่แม่นคำนวณแบบตัวเลขเนาะค่ะเนาะบางทีเราก็บ่รู้ว่ามันเกิดอิหยังขึ้นแต่ว่างวดนี้เจ๊ภัทรมานั่งวิเคราะห์เด้อค่ะเจ๊ภัทรก็วิเคราะห์คำนวณเบิ่งบ่ทันได้ให้ในไลน์กลุ่มเพื่อต้องการความมั่นใจเลขศูนย์นี่ก็มาได้แต่ว่าค่อนข้างจะก็จะบ่ได้โดดเด่นปานใดศูนย์เนาะค่ะเนาะมันโดดเด่นที่สองสองกับสี่เนาะค่ะแล้วก็เก้าเก้านี่เด่นเด้โจโลเป็นตนุนี่โจโลเป็นตนุนี่เก้า กับหนึ่งกับหรือว่าหกกับหนึ่งนี่เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะหกมันจะมางวดนี้บ่งวดว่างหันเจภัทรฟันคักแต่ว่ามันบ่มีตำแหน่งเด้อค่ะ มันไม่มีตำแหน่งนะมันได้มันเป็นมหัทธโนแต่ว่ามันบ่ได้ตำแหน่ง ไม่มีตำแหน่งมาตรฐานน่ะ จังหนึ่งจั่งซี้มีตำแหน่งเกษตรมูลเกษตรตนุเกษตรตตนุเศษตนุเกษตรเนาะค่ะหนึ่งนี่น่าสนใจมากสำหรับเลขหนึ่งเนาะค่ะเนาะโจโลเป็นมรณะมรณะเจ้าเรือนสถิตฤกษ์โจโลเรือนมรณะเจ้าเรือนมรณะตำแหน่งมาตรฐานเกษตรมูลเกษตรตนุเกษตรตนุเศษสำหรับเลขหนึ่งเนาะค่ะจะไล่ให้เบิ่งเลย แล้วก็สถิตฤกษ์เนาะค่ะ จะมีเลขสองเนี่ยอยู่ที่สิบสององศาถึงเวลาเลขออกอยู่ที่สิบห้าองศา เลขสองนี่นักษัตรนี่เป็นโลหินีเด้อค่ะ มันจะตรงกันที่ฤกษ์นาทีที่สามนาฬิกาเก้านาทีกับสามนาฬิกาสี่สิบห้าตรงที่เลขสามกับเลขสองนี่เป็นภูมิปโลงวดนี้ภูมิปโลเป็นตนุ นี่ล่ะสองสามสี่นี่เป็นภูมิปโลเรียงกันเลย มันจะมาโตเก่าบ่เจภัทรก็สงสัยมันคือออกแล้ว ถ้ามันบ่ออกว่าหันนี่งวดนี้เจภัทรหยุ่มเลยขยมเลยสองสามสามสองนี่มันมาแล้วบัดนี้บัดนี้มันเฮ็ดให้เฮาแบบเออมันมาแล้ว แล้วมันได้มหาอุดด้วยปะกะ เลขสองได้ภูมิปโลเรือนปุตตะเจ้าเรือนปัตตนิ มาตรฐานก็คือมูลเกษตรมหาอุดคำว่ามหาอุดนี่พี่น้อง มันมันมาอยู่แล้ว บัดนี้เลขสามนี่เนาะค่ะ กับนักษัตรโลหินีคือกัน องศาจะอยู่ค่อนข้างจะ อยู่ที่ยี่สิบองศา ลัคนาอยู่ที่ สิบห้า แต่ว่าลัคนาเวลาออกเจภัทรเอาที่สี่สิบสอง สี่สิบสามนาทีเพราะว่าเลขล่างมันจะออกประมาณนี้เนาะค่ะ แต่เกี่ยวสี่สิบห้า แต่ว่าถ้าเราเบิ่งลัคนานี่มันจะตรงเวลามันจะนี่แต่ว่ามันมันบ่มีดาว บ่ว่าจะสี่สิบสอง สี่สิบเอ็ด สี่สิบห้าหรือว่า ช่วงเวลาเลขบนออกจะบ่มีเลขที่ว่ามันตรงกับลัคนาเลยงวดนี้ แต่ว่าบัดนี้พอบ่ตรงลัคนาเรามาเบิ่งพวก ตำแหน่งดาว เจ้าเรือน เนาะค่ะ ใกล้เคียงเวลาที่สุดก็คือเลขเก้า โจโลเป็นตนุโจโลนี่หมายถึงโชคลาภเวลาเสี่ยงโชคเขาจะจับ จับฤกษ์โจโลเด้อค่ะโจโลฤกษ์นี่มันเป็นโจโลแล้วเป็นตนุ ภูมิปาโลเป็นตนุโจโลเป็นตนุหรือว่ามันจะมาเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ไปจั่งซี้เจภัทรกำลังวิเคราะห์ วิเคราะห์แบบคักๆเอาแบบแก่นๆ งวดนี้ งวดว่างหันเนี่ยสองเจพัดว่าสองจังใดมันก็มาอยู่แล้วแต่มันสิมากับหกเจพัดบัดเลยไปจับใส่หกเนาะค่ะเนาะแต่ว่าสามสองก็นี่อยู่มันก็มาได้แต่ว่างวดนี้นี่คือเว้าเลขสามนี่เป็นภูมิปโลเป็นปุตตะคือกันเนาะค่ะเนาะปุตตะพันธุลาภะลาภะกับโชคลาภแต่ว่าตำแหน่งทศมลักษณ์ไม่มีลาภะเป็นประราชาโชคอันนี้ก็บ่ธรรมดาตำแหน่งเพิ่นบัดนี้เลขสี่นี่ภูมิปโลสุภะอริสุภะสุภาลาภะมันสิมาสามสี่บ่ค่ะเอาถ้าถ้าถ้าเว้ากันแบบตามตำแหน่งดาวนะถ้าเฮาบ่เว้าแบบว่าถ้าเฮาบ่ว่าแบบว่าเลขสามสี่มันบ่สวยจังซี่นะถ้าเราไม่บอกว่าเออสามสี่มันไม่สวยหรอกถ้าเจภัทรเว้าตามตำพูดตามตำแหน่งดาวแล้วก็พูดตามตำแหน่งดาวแล้วก็เจ้าเรือนเรือนมาตรฐานเขานี่สามสี่นี่น่าสนใจแต่ว่ามาตรฐานของดาวน่าจะอยู่ที่สองสี่น่าจะน่าสนใจกว่าเพราะว่าสองนี่มูลเกษตรมหาอุดสี่เป็นเกษตรมูลเกษตรมหาอุดคือกันมันจะมันเวลามันออกเลขหาเลขไทยที่เจภัทรว่ามันจับคู่ง่ายคือแบบใดวะติเลขไทยน่ะถ้าเฮามั่นใจอยู่แล้วตัวหนึ่งเสียมันก็จะเอาตำแหน่งดาวตัวนี้แหละไปออกนำกันถ้าเกิดว่ามันมาหนึ่งแม่นบ่หนึ่งนี่เป็นมรณะมรณะแม่นบ่มันกับมาที่หกมรณะปุตตะกัมมะกัมมะมาเป็นเพชฌฆาตเป็นกัมมะงวดนี้ก็ย่านมีหกนี่มันมันมันสิไล่แบบนี้เด้ค่ะดวงดาวนะบัดนี้ภูมิปาโลก็มีสามมีสี่มีสองเป็นปุตตะลาภะสุภะสุภาลาภะนะงวดที่เมื่อต้นปีน่ะคนว่าเลขสี่บ่ค่อยมาแม่นบ่มันออกหกสี่สองงวดนั้นหกลาภะสี่ลาภะสองเป็นสุภะงวดนั้นสุภะสุภะลาภะใส่กันเลยมันออกมากันเต็มๆอันงวดนี้คันคันบ่ว่ามันสามสี่มันบ่สวยเนาะค่ะเนาะมันเป็นเลขบ่สวยแต่เฮาบ่ติดคำว่าความชอบอะเจ้ภัทรนี่ก็ที่บางครั้งที่พลาดนี่บ่แม่นดาวพลาดเด้ค่ะความชอบมันพาพลาดความชอบพี่น้องเป็นบ่เป็นไหมชอบตัวนี้ยังเสียแต่ว่าดาวเลขหนึ่งก็โดดเด่นมากเลยดาวเลขหนึ่งมันจะหนึ่งเก้าหรือหนึ่งหกนี่แหละพี่น้องเจ้ภัทรเบิ่งอยู่เดี๋ยวให้คำนวณเบิ่งคักๆให้วิเคราะห์เบิ่งคักๆ ถ้าให้จับประมาณหกตัวนี่บ่พลาดอยู่แล้ว แต่ว่าเจ๊ภัทรจะคัดแค่สามสี่ตัวจั่งซี้ จะคัดเอาหน่อยๆจั่งซี้ สามตัวจั่งซี้ เลข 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 เลขคำนวณเนาะค่ะเนาะ มัน มันจะไม่เหมือนกับเลขอันความฝันเราเดะ เพิ่นว่าอยากได้ตัวเดียวแขนๆ โอ้ย เลขคำนวณมันเฮ็ดบ่ได้ดอกค่ะ มันได้เดะ นานๆดาวมันจะมาแบบตรงกันเป๊ะๆๆๆนี่ เจ๊ภัทรกล้าฟัน แต่นี่มันบ่ มันบ่อันนี้เด้ค่ะ แต่ว่าองศาตรงงวดนี้มันอยู่ที่สี่กับสองเนาะค่ะ องศาตรงกัน อยู่ที่สิบสององศาเหมือนกัน ลัคนาออกเวลาออกอยู่ที่สิบห้าองศาก็ถือว่าใกล้เคียงนะ แต่ว่าคันลัคนาเป็นสิบสององศา ลัคนาเวลาหวยออกสิบสององศาแล้วเลขสองกับเลขสี่นี่ตรงกันที่สิบสององศา เจ๊ภัทรฟันล้านเปอร์เซ็นต์ออก แต่นี่ลัคนามันจะนิดหน่อย มัน มัน มันไม่ มันไม่ตรงมากเท่าไหร่ แบบนี้เด้ค่ะ การคำนวณดวงดาว กะเว้าเรื่องรัฐบาลไทยไปหลายแล้วเนาะค่ะ สำหรับฮานอย มื้อนี้มาเว้ามาให้ฮานอย แต่ว่าเว้าเรื่องเลขไทย กะเจ๊ภัทรอยากมาแบบว่าทักทายพูดคุยกันน่ะมากกว่าเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ฮานอยมื้อนี้เด้อค่ะ แนวทางเด้อค่ะ แนวทางฮานอย แนวทางฮานอยวันนี้เนาะค่ะเนาะ วันที่สี่กันยาหกห้าเนาะค่ะ วิ่งรูดที่สองกับห้า เป็นหยังเจ๊ภัทรคือให้ตัวเก่า แต่ว่าเจ๊ภัทรบ่ได้จับคู่ให้ตัวเก่าเด้ แต่ว่าเจ๊ภัทรให้ตัวเก่า พิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ วิ่งรูดที่สองกับห้า เจ๊ภัทรจับให้สองศูนย์ สองสาม สองเจ็ด ห้าสอง ห้าหก ห้าสี่ แล้วก็หนึ่งสาม เพราะว่าหนึ่งมันก็สวย สามมันก็สวย แต่ว่าเจ๊ภัทรก็ต้องเลือก เจ๊ภัทรเลือกแบบนี้เนาะค่ะ ฮานอยนี่ มันจะเข้าที่ตัวรูดเด้อค่ะ วิ่งรูดจั่งซี้ มันก็ใช้ทุนหลาย แต่ว่ามัน มัน มันจับแบบว่าจับดาวน่ะ มันแบบ แต่มื้อวานนี่เจ๊ภัทรได้ เจ๊ภัทรได้อันพิเศษ ได้บนล่างเนาะค่ะ พิเศษเมื่อวาน พิเศษนี่ได้บนล่างเมื่อวาน แล้วก็ได้ปกติ สำหรับฮานอยมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ฮานอยวันนี้นะคะ วันที่สี่ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชัดไหมคะ ดูด้วยค่ะ ชัดไหม ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เจ๊ภัทรบ่รู้เด้อว่าเลขจะออกตัวใดให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ถ้าชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่าน ตัวรูดตัวฟันอาจจะฟันตัวเดียวกัน แล้วมันมีสามกับหนึ่งอีกที่มันสวย เจ๊ภัทรก็เสียดาย เสียดายแต่ว่าไม่ได้จับมาเนาะค่ะ เจภัทรเอาตามสูตรเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสิมา มันอาจจะมาหนึ่งหรือมาสามก็บ่รู้ แต่ว่าเจภัทรให้หนึ่งสามไว้ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ เจภัทรก็เอาตัวที่มันเด่นที่สุดเนาะค่ะ ตัวที่เรามองเห็นว่าเด่นนะคะ เป็นดวงดาวเด้อค่ะ เด้อ คำนวณสูตรดวงดาวเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เจภัทรก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดเด้อค่ะ ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ นี่เนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ สำหรับฮานอยวันที่สี่กันยายนหกห้าเด้อค่ะ ค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ โชคดีเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะ ซื้อตัวใดออกตัวนั้นโฟกัส อย่าไปว่าเจ้าของบ่มีโชคเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ